รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลังจากที่เข้าวันที่ สี่ ของการอยู่ในสปปลาว ผมได้เรียนรู้ว่าวัฒนธรรมไทยและลาว มีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต และความศรัทธาในศาสนาพุทธของศาสนิกชน แม้ว่าเช้านี้จะมีฝน แต่ฝนไม่ทำให้ความศรัทธาของชาวพุทธลดลงเลยแม้แต่น้อยครับ ยังคงเห็นภาพชาวลาวรอตักบาตรพระสงฆ์อย่างเนืองแน่นเหมือนเดิมทุกวันเลยครับ
โอ้โห วันนี้ตื่นมารับบุญตั้งแต่เช้านะฮะ เรียกได้ว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะต้องเป็นวันดีสำหรับผมแล้วก็คุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะพาไปเที่ยวในวันนี้จะเป็นที่ไหนนั้น ผมได้นัดพี่เสิร์ชเอาไว้แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ขอไปหาพี่เสิร์ชก่อนนะครับ
และผมยังได้เรียนรู้อีกว่าประเทศไทยและสปปลาว มีการสร้างสัมพันธ์อันดีอย่างยาวนานในด้านสังคมและวัฒนธรรม ช่วง ASEAN Together
การสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสปปลาวในด้านสังคมและวัฒนธรรมมีเรื่องอะไรบ้างครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาทรงเปิดสะพานมิตรภาพแห่งแห่งแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้เสด็จมาที่เยี่ยมชมโครงการการเกษตรในในประเทศลาว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นโครงการอะไรมาก แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีโครงการในพระราชดำริด้านการเกษตร ชื่อว่าห้วยซอนห้วยซัวนะคะ เป็นการช่วยเหลือประเทศลาว
ครับ
เป็นการริเริ่มเป็นเหมือน ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาสปปลาวในโดยประเทศไทยนะคะ คือหลังจากนั้นเนี่ย ทางสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยท่านได้เสด็จมา ท่านก็ได้มีพระราชทานความช่วยเหลือด้านต่างๆ อีกต่อเนื่องแตกแขนงออกไปนะคะ นอกจากการเกษตรแล้วก็ยังมีเรื่องสาธารณสุข มีเรื่องของความช่วยเหลือโรงพยาบาล ฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์นะคะ มอบรถพยาบาลประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของระดับภาคประชาชนสู่ประชาชนเนี่ยเราก็มีกลไกหลักอันหนึ่งเรียกว่าสมาคมมิตรภาพ
ครับ
ชื่อเต็มๆคือสมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพ ส่วนฝั่งลาวเขาก็เรียกว่าสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพนะคะ
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เมื่อสมาคมมิตรภาพก่อตัวขึ้นเนี่ยก็ได้มีการ ดำเนินกิจกรรมประจำปี เป็นการดำเนินกฐินพระราชทานนะคะ
ครับ
นำผ้ากฐินพระราชทานมาทอดถวายที่สปปลาว ทุกปีนะคะค่ะ
อืม ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยสมาคมมิตรภาพเนี่ยก็มีบทบาทในการช่วยพัฒนา ทางด้านการศึกษาในสปปลาว ในโรงเรียนท้องถิ่นที่ห่างไกล อยู่ในชนบทนะคะมีความยากจนเราได้มาสร้างอาคารเรียนนะคะแล้วก็ช่วยสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนด้านต่างๆทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณรุจิกรแสงจันทร์อัครราชทูตที่ปรึกษาสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์นะครับที่ให้เกียรติมานั่งพูดคุยนะครับในรายการ ASEAN Law วันนี้ครับขอบคุณครับ
อ้าว สวัสดีครับพี่เจิด
เจ้าสวัสดี
อ่ะทักทายคุณผู้ชมก่อนนะครับ
สวัสดีคุณแบมเจ้า
สวัสดีคร
สับายดีเจ้า
บ ทักทายคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ ASEAN Law นะฮะกับผมแบมปิติพัฒน์แล้วก็พี่เสิร์ชนั่นเองครับ
เจ้า
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปท่องเที่ยวบ้านเพื่อนนะฮะแบบรู้ลึกรู้จริงนะครับ ถึงกฎกติกาวัฒนธรรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แบบเที่ยวทั้งที
ต้องเที่ยวให้รู้
ถูกต้องแล้วนะครับ มาเจอพี่เสิร์ชแล้วนะฮะวันนี้แต่ว่าขอโทษทีมาช้าฝนตก
เจ้า อ๋อ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวฝนตก อ่า หนทางมันมื่นเจ้า
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ระมัดระวังหน่อยหนึ่ง สงสัยว่า อ่า คุณแบมนี่ต้องไปใส่บาตรมาแม่นบ่ตอนเช้านี้
ทราบได้ไงครับเนี่ย หรือว่าหน้าผมดูง่วงๆป่ะฮะเนี่ย
เพราะว่าเห็นคุณแบมใส่ผ้าเบี่ยงอยู่เจ้า
อ๋อ ใส่แค่ตอนใส่บาตรเฉยๆ
ใส่ แม่นแล้ว
อ๋อโอเค แหมเขินแย่เลยนะเนี่ย นี่ผมเดินมาถึงว่าทำไมคนมองเยอะ
<laughs> อันนี้เป็นร้าน อ่า ข้าวเปียกหรือว่าภาษาไทย ข้าวเปียกข้าวเนาะ ภาษาไทยอาจจะเอิ้นว่าโจ๊กเนาะ
โจ๊ก
จะมีหลายอย่างเนาะ เป็นร้านที่ว่านิยมชมชอบเนาะของคนท้องถิ่นนี่
ดีเลยครับ นัดถูกร้านมากๆเลย งั้นพี่เสิร์ชมีอะไรแนะนำไหมครับวันนี้
จะมีโจ๊ก มีบันกวนแล้วก็มีปักหม้อเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ยฟังดูน่ากิน สองเมนู
สองเมนูเนาะ
โอเคครับโทษนะครับ อ๋อขอบใจหลายๆอื้อหือน่าทานมากเลยครับ
ที่คุณแบม อ่า เฮ็ดวังกี้นี่ถูกแล้ว
ทำอะไรถูกครับ
ในการรับเอาสิ่งของเนาะ อ่า ที่เขาเจ้าเอายื่นมาให้ คนลาวเขาเจ้าจะยื่น อ่า สองมือให้เนาะ หรือว่าบางเทื่ออาจจะโจมศอก
อ๋อ แบบนี้ก็สุภาพเหมือนกัน
คือจะโจมศอก แม่นแล้ว
ครับ
เจ้า แล้วก็สิ่งที่สองก็คือคุณแบม อ่า เวลาสั่งอาหาร คุณแบมจะบ่แบบฮ้องเสียงดัง
อืม
หรือว่าตะโกนเนี่ย
ครับ
เนาะ
เมื่อกี้ผมไม่ได้ตะโกนใช่ไหมฮะ
บ่ บ่ได้ตะโกนเจ้า
อ๋อ ผมทำถูกแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
โอเคครับผมเตรียมตัวมาดี <laughs> ผมขออนุญาตชิมเลยนะฮะ
โอ้ เชิญเลย
ขออนุญาตแล้วฮะหิวมากเลย
เชิญเลยคุณแบม
น่าทานทั้งนั้นเลย อิจฉาผมละสิ ไม่ต้องอิจฉาครับ แต่ก็น่าอิจฉา <laughs> อร่อยจริง ระหว่างทางที่เราสองคนกำลังจะไปที่ต่อไปนะครับพี่เสริมมีอะไรจะแนะนำผมไหมครับระหว่างที่ผมอยู่ที่นี่
เจ้าอ่าอ้ายอยากแนะนำหนึ่งมาเนาะการที่ว่าเราชี้นิ้ว
ครับ
แบบใส่อ่าคนท้องถิ่นเนาะ
ครับ
จะถือว่าเป็นการเสียมารยาท
ชี้นิ้วไม่ควรทำ
แม่นแล้ว ตัวที่สองก็คือว่าเวลาเราไปใส่กะยาเนาะเวลาอ่าเราจะหยอกลิ้นกะยาเราบ่ควรจะตบหัวหรือว่าลิ้นหัวเนาะเพราะว่าเพิ่นถือเป็นสิ่งที่ว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่บนสูง
คล้ายๆกับไทยไม่ควรเล่นหัว
เจ้า
ครับ
แล้วตัวที่สามก็คือว่าเวลาเขาจะให้ของอย่างก็ยาต้องให้สำหรับเด็กน้อยนะ
ครับ
เขาควรจะให้โดยผ่านทางนายบ้าน
อืม
จะเป็นการดีเพราะว่ามันจะบ่เป็นการส่งเสริมให้เด็กน้อยต้องขอทาน
อ๋อไม่ไม่ไม่ควรจะให้เด็กน้อยเวลาขอ
เจ้า
โอเคได้จะได้รู้ไว้เวลาเจอจะได้ทำตัวถูกขอบคุณมากครับพี่เสิร์ช
บ่เป็นหยังครับ
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดีถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
ช่วง อาเซียน Insight ที่สุดของเมืองที่แรกที่พี่เสิร์ชพาผมมาคือวัดศรีสะเกษครับ วัดที่มีความสวยงามทางสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และยังเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในสปปลาวอีกด้วยครับ
ตอนนี้เราสองคนอยู่ด้านในวัดศรีสะเกษแล้วถูกไหมครับ
เจ้าแม่นแล้ว วัดศรีสะเกษเป็นวัดหนึ่งที่สวยงามที่สุดในสปปลาว
ครับ
เจ้าและเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด
อ่า
เจ้า
นั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินเหมือนกันเก่าแก่ที่สุดเลย
แม่นแล้ววันนี้สร้างขึ้นในปีคศหนึ่งแปดหนึ่งแปด
เกือบสองร้อยปีมาแล้ว
เกือบสองร้อยกว่าปี
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดปีโอ้โห
โดยองค์กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่งนครหลวงเวียงจันทน์
ครับ
ชื่อเจ้าอนุวงศ์เจ้าศิลปะ สถาปัตยกรรมอยู่ในวัดนี้ส่วนหลายจะเป็นแบบลาวล้านช้าง
ลาวล้านช้างเลยนะครับ
เจ้า
ก็คือตั้งแต่ในอดีตกาลเลยนะครับ
เราจะ เดี๋ยวเสิร์ชจะพาเข้าไปข้างใน
ดีครับผม เท่าที่แบมสังเกตนะครับ เดินรอบๆบริเวณวัดเนี่ย อย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือมีพระพุทธรูปใช่ไหมฮะ
เจ้าแม่นละ
อยู่ปริมาณเยอะมากเลยครับพี่เสิร์ชเป็นเพราะอะไรอะฮะ
เป็นวัดที่มีพระพุทธรูป อ่า หลายที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าประเทศลาวก็ว่าได้
อ๋อเยอะที่สุดเลย เยอะที่สุดในประเทศลาวเลยเหรอฮะ
เจ้า
มีปริมาณเท่าไหร่ครับ
จะมีประมาณเกือบ สิบสองพัน
สิบสองพัน
องค์
นี่คือ
คือ
หนึ่งหมื่นสองพัน องค์
แม่นแล้ว
อ๋อ
อันนี้รวมทั้งทางนอกและก็ทางในสิมเจ้านะ
อ๋อ
แต่องค์เล็กอยู่ในนี่ประมาณ หกพันแปดร้อยสี่สิบ องค์เนาะ
หกพันแปดร้อยสี่สิบ องค์
เจ้าเฉพาะองค์ใหญ่ที่ว่าอยู่นี่นี่ อ่า จำนวน หนึ่งร้อยสาม
ซาแปลว่า ยี่สิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ด้วยกัน
เจ้าแม่นแล้ว
นี่คือถูกสร้างขึ้นในปีไหนครับพี่เสิร์ช
ถูกสร้างอ่า หนึ่งร้อยสามองค์นี้ถูกสร้างขึ้นในปีหนึ่งพัน อ่า คศหนึ่งแปดหนึ่งแปด เจ้า
อ๋อ พร้อมๆกับ
อ่าวัดศรีสะเกษทางเส้นเจ้า
วัดศรีสะเกษเลย ใครเป็นคนทำครับเนี่ย เยอะขนาดนี้
อันนี้เป็น อ่า อ่า ผู้มีศรัทธาเนาะเช่นว่า
ครับ
อ่า คนลาวที่ว่าถือศาสนาพุทธแล้วเพิ่นมีความเลื่อมใสศรัทธาเฮ็ดพระพุทธรูปขึ้น
ครับ
แล้วก็มาถวายแก่พระสงฆ์อยู่ในวัดนี้ก็มาเอาใส่แต่ละซองนี่เจ้า
อื ม แล้วสร้างมาจาก
เป็นอ่า
อะไรฮะ
พระพุทธรูปองค์น้อยเฮ็ดด้วยดินเผา
ครับ
อันนี้เฮ็ดด้วยทองสำริด อันนี้จะเฮ็ดด้วย
อืม
อ่า แบบ อ่า ปูนผสม
ครับ สวยงามมากๆจริงๆ แล้วก็มีปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มาถึงแล้ว
เจ้า
ดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสีย ใช่ไหมฮะ
เจ้า
เพราะว่า
เจ้า
โอ้มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
แม่นแล้ว
เราควรจะเก็บเอาไว้นะครับ ให้กับลูกหลานของเราเนี่ย
ได้เบิ่ง
ได้มาแล้วก็มาดู
เจ้า
นะครับ นี่แหละครับ มีป้ายตั้งไว้อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ No touching the objects ว่าห้ามสัมผัสพระพุทธรูปนะฮะ ซึ่งเป็นการ
เจ้า
ให้เกียรติแล้วก็เคารพสถานที่นั่นเองนะครับผม
เจ้าแม่นแล้ว
ก็ควรจะทำตามอย่างเคร่งครัดเนาะ
เจ้า
เป็นกฎระเบียบของที่นี่นั่นเองครับ เอ๊ะพี่เสิร์ชครับ แล้วตรงนี้นี่คืออะไรครับ
อ๋อ อันนี้จะเป็น อ่า หางลิ้นเจ้า
หางลิน
แม่นแล้ว
ครับ
ภาษาลาวหางลิ้นคือใช้สำหรับ
ภาษาลาว หางลิน
อ่า รดสรง อ่า พระสงฆ์เนาะ
ครับ
คือพระสงฆ์ที่จะ อ่า เป็นพระผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ อ่า พระ อ่า จัวเนาะ หรือว่าเณรที่ว่าจะ
ครับ
อ่า
หรือว่าเป็นหน้าที่จะเป็นพระสงฆ์นั่นเอง
ใส่ตัวนี้ แม่นแล้ว
อ๋อ
เจ้า
ครับ แล้วหลักหลักการคือต้องต้องทำยังไงฮะ
และอีก อ่า วิธีการรดสรงเพิ่นจะ อ่า นุ่งเสื้อผ้าแบบตามฮีตคองประเพณีจะนุ่งเสื้อผ้าแบบโบราณ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำ
ครับ
ใส่ขันหรือว่าโอ่มา เพิ่นจะปีนขึ้นมานี่แล้วก็ถอกน้ำจากขันใส่ในรูนี่
ครับ อืม
แล้วน้ำก็จะไหล
ครับ
ไหลลงไปแล้วก็
เอาน้ำใส่ในนี้นะ แล้วก็จะไหลมาเรื่อยๆ ตามตัวนาคเลยนะฮะ
เจ้า ตามตัวนาค
นี่เป็นคือตัวนาคใช่ไหมฮะ
แม่นแล้ว
ครับ
แล้วก็ไหลลงนี่
อ๋อ ไหลลงรูนี้เหรอฮะ
เนาะจะมี แม่นแล้ว
ครับ แล้วไหลลงไปที่
ไหลไหลลงไปที่อัน อ่า พระสงฆ์เพิ่นจัดไว้ให้เพิ่นอาบน้ำเจ้า
อ๋อ ก็คือจะต้องวาง วางไว้ข้างบนแบบนี้
แม่นแล้ว
แล้วพระสงฆ์อยู่ด้านล่าง
พระสงฆ์อยู่ล่าง
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการชำระร่างกายเอาสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
แม่นแล้ว
นะครับอืม
แล้วคือ อ่า จุดประสงค์ที่สองที่มี อ่า หางลินนี่เนาะ
ครับ
แม่นทุกๆปีในช่วงสงกรานต์
ครับ
อ่า บุญสงกรานต์หรือบุญปีใหม่ลาว คนลาวจะ อ่า มีน้ำมนต์เนาะ หดส่งมานี่ แล้วก็ไหลลงมา แต่ว่าเพิ่นจะเอาพระพุทธรูป
ครับ
ออกจากสิมมาวางอยู่บ่อนนี้
อยู่ด้านใต้นะครับ
เจ้า
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็เอาน้ำที่หดส่งพระพุทธรูปแล้วกลับไปบ้าน
ครับ
เพื่อว่าส่งหรือว่า อ่า โปรยให้กับอัน
ให้กับบ้านหรือว่า
แม่นละ
คนในบ้าน
คนอยู่ในครอบครัว
ครับผม
เจ้า
ให้เป็นการรับพรไปนะครับอืม
แม่นแล้ว วิธีการสร้างพระพุทธรูปของคนลาวเนาะ ว่าและหลังจากเพิ่นสร้างอยู่บ้านแล้ว แล้วเพิ่นจะแห่ขบวนมาถวายอยู่วัดเนาะ
ครับ
เพิ่นจะ อ่า มีจงจงบอง อ่า ฮูเนาะ บ่อนว่างนี่ไว้ เพื่อว่าสำหรับผู้ใดมีใจใส่ศรัทธา อยากจะบริจาคเงินอย่างนั้นเพิ่นก็สามารถป้อนใส่นี่ได้เนาะ
อ๋อ ก็คือสามารถ
เจ้า
ขออนุญาตนะครับ สามารถใส่เงินเข้าไปทางด้านนี้ได้
เจ้า
อ๋อ ดีเลยครับ ถ้างั้น
แม่นแล้ว
ผมขอ
เพื่อเป็นความ อ่า เป็นสิริมงคลเนาะ
ครับ บริจาคสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม
ปรารถนาเอาจะจะได้สิสำเร็จ
ทำไมถึงต้องมีการออกแบบแบบนี้ครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ๋อ อันนี้บอกอันคนลาวเขาจะเอิ้นว่ากรมเรียนเจ้า
อ๋อ กมเรียนที่มันเหมือนกับระเบียงคดไหมฮะ
แม่นแล้วภาษาไทยจะเป็นระเบียงคดเจ้า
ใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทยอ๋อ นะครับ ซึ่งก็จะล้อมรอบสิมหรือว่าอุโบสถนั่นเอง
มัน เจ้า
ครับ
มันคล้ายคือกับ อ่า โลก โลกหนึ่งอีกต่างหากเนาะอ้อมสิมไว้เจ้า
ครับ อืม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
นี่คือไทยหัวสูง คนไทยเผ่านี้มีนิสัยฟุ่มเฟือย ส่วนใหญ่รายได้ต่ำ แต่ชอบของแบรนด์เนม ถ้าไม่ได้ใช้ เหมือนจะตาย อย่าให้ใครว่าไทยฟุ้งเฟ้อ
แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนฟุ้งเฟ้อเป็นฟรุ้งฟริ้งสิน้อง มีสไตล์อย่างมีสติไม่มีหมดสตางค์
โอ้โห พี่เสิร์ชครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
เจ้าสถานที่นี้เอิ้นว่าวัดเชียงควนเนาะ อ่าคนท้องถิ่นเอิ้นวัดเชียงควนคือสวนพระภาษาไทยเนาะ
อยากทราบประวัติความเป็นมาครับ สร้างมานานหรือยังฮะ
สวนเชียงควนนี่สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าแปด โดยหลวงปู่บุญเหลือ ผู้ที่ว่ามีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู แล้วก็ท้อนโฮมกำลังทรัพย์เพื่อมาสร้างสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แล้วก็เป็นสถานที่เรียนรู้แต่ว่าเพิ่นได้อพยพไปประเทศไทยเนาะคือจังหวัดหนองคาย
อ๋อที่จังหวัดหนองคายคือศาลาแก้วกู่ใช่ไหมฮะ
แม่นแล้ว
โอ้โหสวยงามมากๆอลังการมากๆเราไปเดินเล่นรอบๆกันดีกว่าครับ
เจ้ามีหลายอย่างที่ว่าต้อง อยู่ทางใน
ใช่เนี่ยอยากถ่ายรูปเต็มเลยไปครับ ที่ประเทศลาวนี่มีวัตถุโบราณเยอะมากเลยนะครับพี่เสิร์ช
เจ้ามีหลายเจ้า แต่ละสถานที่มันจะมีวัตถุโบราณเพิ่นเก็บรักษาไว้เจ้า
อืมดีเลยฮะซึ่งวัตถุโบราณเหล่านี้เนี่ยควรจะถูกวางไว้ถูกที่นะฮะจะได้สวยงามแบบนี้นั่นเอง
เพราะว่ามีการละเมิดแบบ ซื้อขายวัตถุโบราณแล้วก็นำออกนอกประเทศถ้าว่าเขามีการค้นพบหรือว่าจับได้เนาะจะมีการตักเตือนมีการปรับใหม่และก็ใส่โทษตามแต่ละกรณี
ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับผม แต่ตรงนี้นี่ สวยงามจริงๆรู้สึกเข้ามาในนี้แล้วสงบร่มรื่นมากๆเลย
เจ้ารู้สึกว่ามันเย็น
ใช่
อยากจะพาคุณแบมไปเลาะเบิงแก่นั้นเนาะจะมีรูปภาพงาม
ไปครับ
ก่อนที่จะไปเจอความอัศจรรย์ข้างในนี้ ไปพบกฎระเบียบเกี่ยวกับการครอบครองของโบราณของไทยกันก่อนเลยครับ ช่วง อาเซียน Vision
ครับสำหรับในประเทศลาวนะครับที่มีกฎหมายห้ามซื้อขายวัตถุโบราณนะครับในประเทศไทยก็มีกฎหมายในลักษณะเดียวกันเช่นกันนะครับโดย ในพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับได้กำหนดถึงโทษของการ ห้ามซื้อขายวัตถุโบราณไว้นะครับซึ่งจะมีโทษทั้ง จำคุกแล้วก็โทษปรับด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าผู้ใดนะครับ เบียดบังนะครับจำหน่ายมีไว้ซึ่งวัตถุโบราณนะครับ ตรงนี้จะต้อง มีโทษตามกฎหมายคือโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทแต่ถ้าการที่มีไว้เพื่อการค้านะครับ ตรงนี้จะมีโทษเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่จะมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีแล้วก็ปรับไม่เกิน เจ็ดแสน บาทนะครับอันนี้เป็นกฎหมายที่กำหนดไว้ของประเทศไทยครับ
โอ้โหพี่เสิร์ชครับฝนตกแรงมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปหลบฝนข้างในก่อนดีไหมฮะ
เจ้าเข้าไปเลย
ไปฮะ
หลบฝนก่อน
โอ้โห พี่เสิร์ชครับ
เจ้า
ผมนึกว่าเป็นแค่ที่หลบฝนนะเนี่ยไม่ใช่นี่
บ่แม่นเจ้า
ข้างในนี้เนี่ย มันคืออะไรครับพี่
อ๋ออยู่นี่มันอ่าอ่าอยู่ อ่าเขาเจ้าเอิ้นว่ามันอ่ารูปหมักอึเนาะแต่ว่ามันเป็นตัวแทนของอ่า อ่าโลกทั้งสาม
มีโรคอะไรบ้างครับพี่
มีสามอ่าโลกเจ้าอ่าชั้นทำอิฐเนาะจะเป็นอ่าตัวแทนของ อ่านรกชั้นที่สองจะเป็นตัวแทนของโลกอ่ามนุษย์และชั้นที่สามเป็นอ่าสวรรค์เจ้า
อืม สว่าง แน่อ๋อสามชั้นแบบนี้อืมพี่เสือครับงั้นเราขึ้นมาดูชั้นสองกันดีกว่า
เจ้าขึ้นไปเลย
โอเคครับ
ระวังเด้อ
ขอบคุณครับ โอ้โห ว้าว
งามบ่
อ่าถึงด้านในแล้วเอ๊ะแต่พี่เสิร์ชครับทำไมนี่เราขึ้นมาชั้นสองทำไมถึงมีประตูแต่ชั้นล่างเมื่อกี้เห็นแค่หน้าต่างไม่สามารถเข้ามาดูได้ฮะ
เจ้า อ๋อที่ว่าเขาอ่ามีประตูอยู่ชั้นนี้ก็เพราะว่าอันนี้เป็นตัวแทนของโลกมนุษย์เนาะ
ครับ อืม
อ่าเพิ่นจะมีอ่ากุศโลบายให้เรารู้ว่าแบบว่าเออคัน เรามาเกิดเป็นมนุษย์เนาะ
ครับ
ถ้าว่าเราเฮ็ดบ่ดี เพิ่นจะส่งลงนรกชั้นลุ่มเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราเฮ็ดดีจะขึ้นไปสวรรค์แล้วคุณแบมจะ
เออ ชั้นสาม
ขึ้นไปชั้นเทิงบ่หรือว่าชั้นลุ่ม
อ๋อ
ชั้นชั้น
นี่มีบันไดใช่ไหมคือยังไงเดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นสามไปแล้วฮะแต่ว่ายังอยากลองดูชั้นหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคชั้น
ว่าเป็นยังไง
อ่าพี่จะขึ้นไปชั้นเทิงห้าได้
เอ้าไม่รอดูด้วยกันนะฮะ
อ่า
นรก
ไม่ไม่ดูละ
อ๋อพี่รอชั้นสามนะ
พี่จะไปเทิงเทิง
<laughs> โอเค อุ้ย
อ่า คุณแบมอยู่ข้างล่างเป็นจังไดสบายดีบ่
ครับ สบายดีครับโอ้โห พี่เสิร์ช ลงมากับผมไหมฮะ
โอ้
ตามเรามาดีกว่าพี่แหมไม่ต้องกลัวหรอก <laughs> พี่เสิร์ชกลัวอยู่ข้างล่างอาจจะร้อนนรก
บ่เป็นหยังเดี๋ยวพี่ลงไปเด้อ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดพี่ลงมาได้
บ่เป็นหยัง
<laughs> ผมก็แค่ตกใจนิดหน่อย
บ่ต้องตกใจเด้อ
<laughs> อ่ะชั้นนรก
โอเค
เห็นไหมฮะก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิด
อ๋อคิดว่าเป็นเป็นหยัง
<laughs> อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อเจ้าอันนี้จะเป็นอ่าตัวแทนของ อ่ายมทูตเนาะ
อ๋อยมทูต
ยมทูตสั่งอ่าให้ทรมานหรือว่าลงโทษอ่าผู้ที่ว่าประพฤติผิด
อืม ประพฤติไม่ดี
แม่นละประพฤติผิดอ่าศีลหรือว่าประพฤติบ่ดีหยังจะ
ครับครับ
อันนี้จะเป็นตัวแทนของอ่า สัตว์แบบเดรัจฉานแล้วก็คนที่ถูกลงโทษเจ้า
ครับ ต้นงิ้วหรือเปล่า
หลายๆอย่างอันนี้มันแม่นแล้วตัวแทนของต้นงิ้วแม่นแล้ว
ปีนต้นงิ้วโอ้โหชัดเจนเลยนะฮะดูสิ
แล้วก็ผู้ที่ว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหยังก็ถูกเพิ่นลงโทษแบบเนี้ย
อ่าฮะ
อันนี้เป็นกุศโลบายแบบว่าเฮ็ดให้คนย้าน
ครับ ครับ
สิ่งที่บ่ดีจ้ะ
โอเค พอจะเห็นภาพ พื้นที่ตรงนี้ไม่เหมาะกับเราสองคน
โอเค
เราสองคนเหมาะกับชั้นสาม
จ้ะสั้นขึ้นไปชั้นสามเลยบ่
กลับขึ้นไปดีกว่าครับ
โอ้ระวังเด้อคุณแบม
อ่า เออ แต่ว่าทำไม ขึ้นสวรรค์มาทำไมบันไดมันชันแล้วมันยาวมันยากขนาดนี้เลยครับพี่
อ๋อ
ฮะขึ้นสวรรค์มันควรจะแบบดีๆไม่ใช่เหรอฮะ
เจ้าสมเทียบกับอ่าชั้นนรกมันจะต่างกัน เพราะว่า
ครับ
ชั้นนรกทางไปทางไปชั้นนรกเนาะมันจะง่ายก็คล้ายคือกับว่าเวลาเราเฮ็ดในสิ่งที่บ่ดีมันจะง่าย
อ๋อ
เฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเวลาเราจะ
หลงผิดอะง่าย
แม่นแล้ว
อ๋อ
อ่าชั้นขึ้นไปสวรรค์มันจะยุ่งยากหน่อยหนึ่งแต่ว่าเราต้องมีอ่าความพยายาม
แต่ ครับ อ่า นะ
มีความตั้งมั่นในการอ่าที่ว่าต้องเฮ็ดทำความดี
ก็จริง แหม ทุกอย่างนี่ถูกออกแบบมาหมดแล้วนะ
เจ้า
ถูกการคิดหมดแล้วนะครับว่าเอ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะเอ๊ะแต่พี่เสิร์ชครับถึงโลกสวรรค์แล้วทำไมยังมีอีกขั้นหนึ่งขึ้นไปอีกอะฮะ
นั่นน่ะ อ๋อ อันนี้เพิ่นสร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของอ่าชั้นปรินิพพาน
อ๋อชั้นปรินิพพาน
แม่นแล้วนอกจากโลกอ่ามนุษย์และก็สวรรค์และ
ครับ
นรกแล้วจะมีชั้นปรินิพพานคือเป็นจุดสุดยอดอ่า
สุดยอดจริงๆ
นั่นน่ะ
โอ้โห โอ้โห
ระวังเด้อครับ
เอาวิวข้างบนสวยมากพี่เสิร์ช
แม่นแล้ว
คุ้มค่าแต่การขึ้นมามากเลยนะฮะ
เจ้าเขียวอุ้มทุ่มเลยเจ้า
ใช่ แล้วก็มีพระองค์ใหญ่อยู่ด้วยใช่ไหมครับพี่
เจ้าอันนี้เป็นพระอ่าปางอ่านอนเนาะ
ครับผม
เป็นพระอ่าปางนอนที่ว่าใหญ่ที่สุดในสปปลาวเลยก็ว่าได้
อ๋อใหญ่ที่สุดเลยเหรอฮะ
แม่นแล้วความยาวประมาณสี่สิบห้าเมตร
ว้าว สี่สิบห้าเมตรอ๋อแล้วความสูงอีกสิบสองเมตร
เจ้า ความสูงสิบสองเมตรเจ้า
โอ้โหคุ้มค่าแต่การขึ้นมามากๆเลยนะฮะตอนแรกเราก็แค่หลบฝนนะเราก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะเห็นวิวได้สวยขนาดนี้สุดยอดจริงๆต้องขอบคุณพี่เสือมากๆนะฮะขอบใจหลายๆเด้อหลายๆเด้อ
<chuckles> เจ้า เจ้า บ่เป็นหยัง <chuckles>
ที่มาร่วมทริปกับเรานะฮะถึงแม้ว่า ฝนตกบ้างนะฮะในบางครั้งอากาศเป็นใจไม่เป็นใจในบางครั้งแต่ว่า
เจ้า อา
พี่เสือก็มาลุยอย่างเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็
เจ้าบ่เป็นหยัง
ให้ข้อมูลที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมไม่เคยไปมาก่อนเลย
ด้วยความยินดีและก็ภูมิใจที่ได้พาคุณแบมมาเที่ยว
ครับผมแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะครับ
เจ้า เจ้ามา
<laughs>
มาลาวตลอด
แน่นอนครับเดี๋ยวจะมาติดต่อเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายเหลือเกินนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับในรายการ ASEAN Law นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวบ้านเพื่อนแบบรู้ลึกรู้จริงถึงกฎกติกาวัฒนธรรมแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของประเทศเพื่อนบ้านแบบเที่ยวทั้งที
ต้องเที่ยวให้รู้
นี่ถูกต้องแล้วนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าประเทศหน้าเราสองคนลาไปก่อนแล้วนะครับ
เจ้า
สบายดีเจ้า
สบายดีเจ้าลาก่อน
การเดินทางมาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในครั้งนี้ ทำให้ผมได้สัมผัสถึงมนต์เสน่ห์ของเมืองลาว ที่มีส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความก้าวหน้าของบ้านเมือง กับความสงบ เรียบง่าย และความสวยงามของสถาปัตยกรรม ศิลปะ และวัฒนธรรม เพราะพวกเขาสามารถอนุรักษ์ และรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้อย่างงดงาม โดยการรักษากฎระเบียบของบ้านเมือง ประเพณี วัฒนธรรมอย่างเคร่งครัด และที่สำคัญยังได้พบกับมิตรภาพของเพื่อนบ้านที่น่ารัก จนทำให้สปปลาว กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในความทรงจำของผม และเป็นประเทศหนึ่งในอาเซียนที่ควรค่าแก่การมาเยือนสักครั้งในชีวิต ท้ายสุดก่อนจะลากันไปขอทบทวนกฎระเบียบน่ารู้กันอีกรอบนะครับ